สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหมอโต๊ด 915 Tarot นะครับหมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุดินทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้ช่องหมอโต๊ดกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงาน คนที่นิ่งเงียบห่างกันไปตอนนี้เขาเป็นยังไงของชาวธาตุดินธาตุดินได้แก่ราศีกันย์ราศีพฤษภราศีมังกร ตั้งแต่วันที่ 27 ถึงวันที่ 30 มิถุนายน ปี 2567 หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับ ไพ่นี้เป็นพลังงานของไพ่โดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกันทุกท่าน ดูเป็นแนวทาง ดูเป็นไกด์ไลน์จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้นะครับ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไป ขอไพ่พลังงาน 10 ใบ ให้กับชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกร คนที่นิ่งเงียบห่างไปตอนนี้เขาเป็นยังไงนะครับ ขอเช็คพลังงานของในตัวตนของคุณก่อน 10 ใบนะครับ เป็นพลังงานของไพ่เซลติคอสหมอโต๊ดอ่านตามพลังงานของหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับ ขอดูพลังงานของในพื้นดวงชะตาของคุณนะครับ มีไพ่ของไพ่ใบแรกเป็นพลังงานการเป็นผู้ให้ และเป็นผู้ได้รับไม่พอกันก็ได้นะ หรือมีพลังงานการที่มีคนที่เข้ามาช่วยเหลือคอยอุปถัมภ์คอยค้ำจุนกับคุณก็ได้นะครับ เป็นไพ่พลังงานความสำเร็จ ความสมหวังเป้าหมายแห่งชัยชนะ ในความสำเร็จในตัวของคุณนะครับ เป็นพลังงานการที่มีชื่อเสียงโดดเด่นในแวดวงสังคมของคุณก็ได้นะ มีไพ่ของ10ถ้วย ความเติมเต็มความห่วงใยความเป็นครอบเป็นครัวอาที่มีพลังงานการที่เรายังลืมอดีตที่ผ่านมาที่เคยเป็นครอบเป็นครัวหรือการที่เราพูดถึงเรื่องอนาคตระหว่างคุณกับเขาก็ได้นะครับ มีไพ่พลังงานความชั่งใจหรือความพยายามที่จะประคับประคองในความรักในความสัมพันธ์กับอดีตที่ผ่านมา มีไพ่ของเดวิลมีพลังงานคนที่ไม่ได้แคร์เราก็ได้นะ หรือกับอดีตที่ผ่านมามีไพ่แห่งการที่เรายังมีความคิดที่ยังลืมใครไม่ได้ ยังเอาใครออกจากความคิดยังเอาใครออกจากความรู้สึกไม่ได้ก็ได้ หรือมีกับอดีตที่ผ่านมามีคนที่เจ้าชู้ มีคนที่คบไปเรื่อย มีคนที่ไม่ได้ให้สถานะแก่เราก็ได้นะ เป็นไพ่ของความลุ่มหลงนะครับ เป็นไพ่ของกิเลสความรักความโลภความโกรธความหลงนะมีไพ่ของการแอบสืบแอบส่อง ความดื้อความรั้นหรือความเอาแต่ใจ หรือคนที่มีนิสัยเหมือนเด็กๆก็ได้นะ เป็นไพ่ของประสบการณ์แห่งการเรียนรู้ประสบการณ์จะทำให้เราเติบโตขึ้น มีไพ่ของคนที่เกิดวันเสาร์ก็ได้นะ มีพลังงานการที่เราเป็นพลังงานการที่มีประสบการณ์กับอดีตที่ผ่านมา เป็นพลังงานการที่สิ้นสุดเพื่อเริ่มต้นให้กับตัวของเราเองนะครับ เป็นไพ่ของ The Empress เทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัสเป็นพลังงานของคนที่อยู่กับใครแล้วคุณเป็นคนที่คอยเกื้อหนุนเกื้อกูลกับคนที่คุณรัก เป็นไพ่ของ The Empress เนี่ยดูแลเหมือนแม่ดูแลลูกห่วงใย ทุกๆอย่างนะครับ มีไพ่ของ Strength ในความคิดเป็นพลังงานของความเข้มแข็งในตัวของคุณเอง มีไพ่แห่งการที่เราเข้มแข็งมากขึ้น เราแกร่งในหัวใจของเรา เราอาจที่จะมองถึงอนาคตในสิ่งต่างๆ ที่เราตั้งใจไว้ในสิ่งที่เราหวังไว้ก็ได้นะครับ มีไพ่พลังงานของก้าวดาบความเครียดความกดดัน หรือมีการที่เรายังเสียใจอยู่กับสิ่งที่ผ่านมา เหมือนมีคนที่ทำอะไรลับหลังกับเราก็ได้นะ อนาคตอาจที่จะมีพลังงานของคนที่คิดเยอะคิดมาก หรือคนเก่าๆของคุณอาจที่จะเสียดายสิ่งดีๆ ที่คุณเคยมอบให้เขาเสียดายวันเวลาที่คุณเคยเอาใจใส่เขาก็ได้นะครับ เป็นไพ่ของ The Moon เป็นไพ่แห่งความคิดถึงนะ เป็นพลังงานการที่เหมือนกับความคิดถึงในความรู้สึกลึกๆของคุณยังลืมใครไม่ได้อยู่ก็ได้นะ มีไพ่แห่งการที่เราอาจจะปลดปล่อยกับความทุกข์ความเศร้าความเสียใจไปแล้วในความรู้สึกในตัวของเรานะครับ เป็นไพ่พลังงานการเปลี่ยนแปลงความปรารถนาในตัวของคุณจะเป็นจริงได้ทันที ในสิ่งที่คุณลงมือทำในสิ่งที่คุณตั้งใจไว้ เวลาทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เป็นพลังงานการที่เราจะใช้เวลาในวันเวลาที่เป็นของเรานะครับ มีไพ่พลังงานการที่ การปกป้องตัวของตัวเอง การค้นหาสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของคุณ เป็นไพ่แห่งการที่เราอาจที่จะกำลังที่จะค้นหาในตัวตนของเรา การที่ดูแลตัวเองมากขึ้นก็ได้นะครับ มีไพ่พลังงานของไพ่ลากัสเป็นพลังงานแห่งการกำเนิดใหม่ ไพ่พลังงานของชีวิต เติบโตอย่างเป็นธรรมชาติ เหนือจินตนาการในตัวของคุณ ความฝันความหวังอย่างที่ตั้งใจความสำเร็จในการเดินทางครั้งใหม่ของคุณแล้วก็ได้นะครับ เป็นพลังงานของไพ่เซลติคอร์สไพ่10ใบ นะ คนที่นิ่งเงียบห่างกันไปตอนนี้เขาเป็นไง เขาอาจที่จะตกอยู่ในสภาวะความรุ่มหลงของเขาอยู่ตอนนี้ หรือเขาอาจที่จะไปแล้วไปเจอคำพูดโกหกคำพูดหลอกลวง หรือคนที่หวังผลประโยชน์เกี่ยวกับด้านการเงินของเขาก็ได้นะ หรือการที่เขาไปแล้วเหมือนมีการที่ไปดูแลห่วงใย ไม่มีใครที่ดูแลเขา ไม่มีใครที่ห่วงใยเขาเหมือนคุณแล้วก็ได้นะ เป็นไพ่แห่งการอยากวนกลับอยากหวนคืน ความอบอุ่นของคุณ ความเป็นครอบเป็นครัว เรายังเคยมี อนาคตด้วยกัน เราเคยสร้างเป้าหมายเดียวกัน เราเคยอยู่ในวันเวลาที่เป็นของคุณและเขานะครับ มีไพ่ของเด็กถือดาบเนี่ยเป็นการแอบสืบแอบส่องของเขากลับมาก็ได้ หรือมีพลังงานของคนที่อายุน้อย เป็นไพ่พลังงานของชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนธาตุดินกันพฤษภมังกรธาตุดินกันพฤษภมังกรธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกนะครับมีไพ่พลังงานของความที่เราอาจจะนิ่งอยู่ในบัลลังก์ของเราดูถึงสถานการณ์ของคนคนหนึ่งที่จะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์เพราะอาจที่จะมีพลังงานการที่เรามองถึงความมั่นคงในตัวของเราเอง เป้าหมายแห่งชัยชนะ ความสำเร็จของเรามีพลังงานของชาวต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างภาษาต่างวัฒนธรรมก็ได้ มีไพ่ของชาวมังกร มีไพ่ของชาวสิงห์ลัคนาสิงห์นะครับ ขอดูพลังงานของอดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรก่อนนะครับ ว่าความรักของคุณเป็นยังไงบ้างนะ ระหว่างคุณกับเขานะครับ มีไพ่พลังงานของไพ่ Nine of Cups นะครับ เป็นไพ่พลังงานของอัศวินถือถ้วย เป็นไพ่ของกัลยาณมิตร คุณอาจที่จะเคยช่วยเหลือเขาเอาใจใส่เขาดูแลเขานะ เป็นไพ่แห่งการเติมเต็มในหัวใจของ คุณที่มอบให้กับเขาก็ได้นะ มีไพ่พลังงานแห่งการปิดกั้นการลังเลหรือการบล็อกการติดต่อการสื่อสารไปก็ได้นะ หรือคนอดีตที่อยากกลับเข้ามาขอโอกาสการง้อขอคืนดี ขอเริ่มต้นคิดถึงวันวานคิดถึงวันเวลาที่คุณห่วงใยคิดถึงวันที่เราเคยเป็นครอบเป็นครัว มีไพ่ของ5ถ้วย ลึกๆแล้วเขาก็รู้สึกที่เสียดายคุณนะ เป็น5ถ้วยเนี่ยเสียดาย กับสิ่งที่คุณเคยมอบโอกาสให้กับเขา โอกาสที่ได้อยู่กับคุณ โอกาสที่ดีสำหรับเขาก็ได้นะ ในวันหนึ่งเวลาที่คุณอาจที่จะมองถึงอนาคตในตัวของเราเอง เป็นไพ่ของความมั่นคงนะครับ ไพ่ของราชินีถือเหรียญ เป็นไพ่ของความมีเสน่ห์ความโดดเด่นในตัวของเราเอง หรือการที่เรามองถึงอนาคตเงินเก็บทรัพย์สินเงินทองสิ่งมีค่าในตัวของคุณก็ได้ เป็นความที่เหมือนมีการที่เรามีการโฟกัสถึงเรื่องของตัวเอง เงินเก็บเงินก้อน The Hermit ชาวกันลัคนากัน มีไพ่แห่งการกลับมาคิดการกลับมาทบทวนการกลับมาชั่งใจในความรู้สึก หรือคนคนหนึ่งอาจที่จะเคยทิ้งให้เราโดดเดี่ยวอ้างว้างกับความรู้สึกก็ได้ ในวันเวลาที่เขาทิ้งให้เราเสียใจกับความรู้สึก ในวันหนึ่งที่เขาอาจที่จะไปตกอยู่ในสถานการณ์พลังงานของ Devil เป็นพลังงานแห่งการที่เขาอาจที่จะเป็นฝ่ายที่สับสนเองในความรู้สึกก็ได้นะกับสิ่งที่เขาตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่โดดเดี่ยวในความรู้สึกของเขาเองซะมากกว่าก็ได้นะครับ ราชาแห่งสายลม ลมที่พัดผ่านก็เหมือนอุปสรรคที่ผ่านไปแล้วกับ สิ่งต่างๆในตัวของคุณนะ เป็นไพ่ของราชาถือดาบเนี่ยเป็นพลังงานแห่งความเป็นผู้นำในตัวของคุณนะครับ เป็นไพ่พลังงานแห่งการฝ่าฟันอะไรมาเยอะ เป็นไพ่แห่งการที่เราเผชิญกับปัญหาเรื่องราวร้ายๆต่างๆ คุณจะสามารถก้าวผ่านกับเรื่องราว ที่ไม่ดีของคุณไปได้นะครับ เดทจบเลิกราพ่อไม้แม่ไม้ชาวพฤศจิกลัคนาพฤศจิกนะ มีไพ่ของความพยายามคุณอาจที่จะพยายามมากพอได้กับความรู้สึกที่ทำเพื่อใครสักคนหนึ่งแต่เขาไม่เคยเห็นคุณเห็นค่า คอยทำอะไรผิดซ้ำๆซักๆก็ได้ The Tower การจับได้การโป๊แตก ความรู้สึกที่มันพังไปแล้วมันก็คงเอากลับคืนมาในความรู้สึกไม่ได้มีไพ่พลังงานคนที่เกิดวันอังคารก็ได้นะครับ มีไพ่พลังงานของไพ่หนึ่งดาบ ความจริงความชัดเจนการยอมรับกับความเป็นจริงและความเป็นไป หรือมีพลังงานการที่ความลับไม่มีโลกนะครับ ไม่รู้วันนี้ก็รู้วันหน้า หรือมีคนเก่าๆที่อยากกลับเข้ามาเคลียร์ในความรู้สึกของคุณขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นวนกลับหวนคืนกับคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะ ในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่อาจที่จะเป็นฝ่ายที่คิดถึงคำมั่นคำสัญญาที่เคยให้กับคุณไว้ หรือเป็นฝ่ายเขาที่ผิดสัญญากับคุณก็ได้นะ เป็นไพ่พลังงานความว้าวุ่นหงุดหงิดกังวลใจ การที่เหมือนคนคนหนึ่งอาจที่จะเป็นฝ่ายเขาที่เหมือนกังวลใจในความรู้สึกในตอนนี้ว่าคุณจะให้โอกาสกับเขาอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่า เพราะมีพลังงานของคิงถือดาบเนี่ยเป็นพลังงานการที่เราเป็นคนที่เข้มแข็งแล้วโอกาสต่างๆมีไว้ให้คนเห็นคุณเห็นค่าในโอกาสที่ให้ไปอยากติดต่อกลับมาพูดกลับเข้ามาคุยระหว่างคุณกับเขาอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับของชาวธาตุ ดินกันย์พฤษภมังกรนะครับ Wheel of Fortune กงล้อแห่งวันเวลา สิ่งต่างๆ วันเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่จะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ คนที่ไม่ใช่ก็ต้องปล่อยเขาไปรอคนที่ใช่สำหรับเรา รอวันเวลาคุณจะอยู่เหนือแห่งวันเวลาที่เป็นของคุณจริงๆนะ อาจที่จะเป็นพลังงานของคนที่เกิดวันพฤหัสก็ได้นะครับ มีไพ่พลังงานของคนที่อายุน้อย มีไพ่ของคนที่ได้รับผลแห่งการกระทำกับสิ่งที่เขาทำไว้กับคุณแล้วก็ได้นะ เป็นไพ่พลังงานของคนที่ไป ตกอยู่ในการกระทำของเขานะครับ ไม่มีใครแก้กรรมให้กับเราได้นะ เราต้องแก้ที่ตัวของเราเองนะครับ มีไพ่พลังงานของคนคนหนึ่งที่ตกอยู่ในสภาวะคำพูดโกหกคำพูดหลอกลวง หรือความที่เขาเป็นคนเจ้าชู้ เขาอาจจะไปเจอคนที่เจ้าชู้ คนที่ไม่ได้จริงใจ คนที่หวังผลประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องการเงินกับเขาก็ได้นะ เป็นไพ่พลังงานของเขาที่อาจที่จะตกอยู่ในความทุกข์ความมืดมนความที่เหมือนคนคนหนึ่งที่ คิดได้ในวันเวลาที่สายคิดได้ที่วันหนึ่งที่เขาไปเรียนรู้สิ่งต่างๆ ไปเรียนรู้โลกใหม่ ไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆมา มันจะมีข้อเปรียบเทียบ มันจะมีข้อชั่งใจในความรู้สึกว่าคุณน่ะคือคนที่เคยเอาใจใส่เขาดีที่สุดนะ เป็นคนที่ดูแลเขา เป็นคนที่ห่วงใยเขาอยากกลับเข้ามาขอโทษ ขอร้อง ขอโอกาสคืนดีกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ของชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรนะครับหมอโต๊ดขอพลังงานของไพ่ ในปัจจุบันของ ในตัวตนของเขาก่อนนะครับขอดูพลังงานของในตัวตนของเขา คนที่นิ่งเงียบห่างกันไปตอนนี้เขาเป็นยังไงนะครับ ขอดูพลังงานของไพ่ในตัวตนของเขาก่อนนะครับ มีไพ่ของ The Emperor ชาวเมษธาตุไฟนะครับ เป็นพลังงานของความที่เหมือนคนคนนี้ที่จะมีพลังงานของความเป็นคู่กันอยู่ ความเป็นคู่คนที่เคยอุปถัมภ์เคยเกื้อกูลเคยเกื้อหนุนกับคุณ เป็นไพ่พลังงานแห่งความเท่าเทียมนะ เขาก็คิดถึงวันเวลาที่ไม่มีคุณนะครับ มีไพ่ของคนเก่าๆ คนเดิมๆ อยากกลับเข้ามาสัญญาถือความรู้สึกกับคุณไว้อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะ มีไพ่พลังงานของการติดต่อการสื่อสาร Queen of Cup นะครับ มีไพ่พลังงานของในตัวตนของเขา ขอดูพลังงานของในตัวตนของเขานะครับ เป็นไพ่พลังงานการที่คุณจะดูถึงความเสมอต้นเสมอปลายของคนคนหนึ่งที่จะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ หรือเขาอาจที่จะไปเรียนรู้มา ไม่มีใครที่เติมเต็มเขาได้ดีที่สุดเท่าคุณเก้าถ้วยนี้เป็นพลังงานของคนที่รักเพศเดียวกันก็ได้นะ เป็นไพ่พลังงานความไม่ได้เติมเต็มความไม่ได้เอาใจใส่เขา ก็ได้นะมีไพ่พลังงานการที่1เหรียญสิ่งดีโชคดีคุณคือคนที่เคยทำทุกๆอย่างเพื่อเขาเราเคยมีเป้าหมายเดียวกันนะเป็นไพ่พลังงานความเครียดความกดดัน The Tower ความรู้สึกที่พังในตัวของเขาก็ได้การที่เขาเหมือนหมดความรู้สึกในตัวของเขาก็ได้นะในความรู้สึกตอนนี้เขาอาจที่จะเป็นพลังงานการที่ ลึกๆแล้วในข้างนอกเขาอาจจะดูเข้มแข็งแต่ภายในเขาเหมือนความรู้สึกที่ทุกข์ทนทรมานในความรู้สึกในวันเวลาที่ไม่มีคู่ในวันเวลาที่ขาดคู่คนที่เคยร่วมอนาคตร่วมสร้างร่วมทำกันก็ได้นะมีไพ่พลังงานความอบอุ่นมีไพ่พลังงานของไพ่คนที่ห่างกันโดยระยะทางมีไพ่ของไพ่ The Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาชาวธาตุดินหรือคำอธิษฐานขอพรของคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคัดกรองคนที่มีศีลที่เสมอกันเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์หรือเขาอาจจะมีพลังงานการที่แปลอธิษฐานขอพร ให้คุณให้โอกาสกับเขาอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะเพราะมีพลังงานการที่ยังเป็นคู่กันยังตัดกันไม่ขาดมีพลังงานของคำมั่นคำสัญญาคำอธิษฐานขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาพบเจอคู่สัญญา ระหว่างคุณและเขาอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับการกลับเข้ามาเริ่มต้นในความรู้สึกระหว่างคุณกับเขาอีกครั้งหนึ่งก็ได้ความอบอุ่นความห่วงใยที่คุณเคยมีให้กับเขาเขาคิดถึงนะคิดถึงความอบอุ่นและความห่วงใยที่เราเคยก้าวผ่านเรื่องราวต่างๆด้วยกันนะเป็นไพ่พลังงานการที่ เขาอาจจะมีการที่กลับมาสัญญากับคุณอีกครั้งหนึ่งนะมีไพ่ของการที่เขาจะเดินหน้าเข้ามาทักทายกับคุณขอโอกาสในวันเวลาที่เขาตื่นรู้ในวันเวลาที่เขากลับมามีสติอีกครั้งหนึ่งเสียดายสิ่งดีๆเสียดายวันเวลาที่เราเคยใช้ชีวิตร่วมกันกับคุณก็ได้นะขอดูพลังงานของไพ่ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขา นะครับ ขอไพ่พลังงานของไพ่แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขา มีไพ่ของ10ไม้เท้านะเป็นพลังงานของการที่เหมือนเราเคยมีความรับผิดชอบเคยแบกหน้าที่ต่างๆเคยทำทุกๆอย่างเพื่อที่จะไปในเป้าหมายในวันข้างหน้าในตัวของเราคุณจะดูถึงการกระทำกับสิ่งต่างๆที่เขาจะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งการกลับเข้ามาเคลียร์ใจการทำไปด้วยกันนะหรือการที่คุณเคยทำเพื่อเขาคุณเคยดูแลเขาคุณเคยห่วงใยเขาการแข่งขันของคุณก็ได้นะหรือการที่คุณอาจจะปิดกั้นกับความรู้สึกกับบางสิ่งบางอย่างในความรู้สึกคุณกลัวกับพลังงานของการที่เขาจะกลับเข้ามาหลอกลวงกับคุณอีกก็ได้นะ เป็นไพ่ของความอดทนกับสิ่งที่ผ่านมาคุณอาจจะไม่อดทนกับคนคนนี้แล้วก็ได้นะหรือคนคนหนึ่งที่จะกลับเข้ามายอมทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะได้รับความรู้สึกดีๆที่คุณเคยมอบให้กับเขาอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะมีไพ่แห่งการแอบสืบแอบส่องกันกลับมาในวันเวลาที่ไม่มีคุณในวันเวลาที่คุณ move on ออกมากับจากเขากาลเวลาจะเป็นเครื่องเยียวยารักษาแผลใจที่ดีที่สุดกาลเวลาจะเป็นเครื่องคลี่คลายปัญหาไปในทิศทางที่ดีขึ้นในวันที่คุณหันหลังไม่ได้แคร์เขาไม่ได้สนใจเขาเขาจะรู้ค่าเขาจะเห็นค่าในสิ่งต่างๆที่เขามองไม่เห็นในวันที่เขามีคุณในวันที่เขาไม่มีคุณแล้วเขาจะมองเห็นในทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่คุณทำไว้ให้กับเขาก็ได้เป็นฝ่ายเขาที่ทนทุกข์ทนทรมานในความรู้สึกในวันที่คุณปิดกั้นในตัวของคุณก็ได้แอบสืบแอบส่องมาคุณดูดีขึ้นคุณดูมีออร่าขึ้นคุณมีความสุขขึ้นคุณมีความเป็นอิสระในตัวของคุณเองโสดสวยรวยหล่อในแบบของคุณ Wheel of Fortune วันเวลากาลเวลานะเป็นไพ่ของกาลเวลาเปลี่ยนสิ่งต่างๆเปลี่ยนความรู้สึกของคนก็เปลี่ยนได้หัวใจคนก็เปลี่ยนได้ทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอเราอาจจะอยู่ในวันเวลาที่เป็นของเราวันหนึ่งที่เขาตื่นรู้อยากวนกลับเข้ามาคุณอาจจะเป็นคนเป็นฝ่ายที่นิ่งไปเองแล้วซะมากกว่าก็ได้นะคุณจะดูถึงความชัดเจนความที่มีคนคนหนึ่งที่จะกลับเข้ามาง้อขอคืนดีกับคุณเป็นอนาคตเป็นครอบเป็นครัวการพูดถึงเรื่องอนาคตเป็น ครอบครัวกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะเป็นไพ่ของไพ่ไนท์นะครับยังตัดกันไม่ขาดมีไพ่ของโอกาสแห่งการเริ่มต้นของคุณกับเขานะครับมีไพ่ของ The Emperor นะชาวเมษธาตุไฟนะครับเป็นไพ่พลังงานของไพ่คู่ที่ยังตัดกันไม่ขาดมีคนที่คิดถึงวันที่เคยเป็นครอบเป็นครัวกาลเวลาจะนำพาให้เราได้มาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งให้คนคนหนึ่งได้กลับมาแก้ไขปรับเปลี่ยนตัวเองเพื่อคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นไพ่พลังงานการที่เหมือนคนคนหนึ่งจะมาขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นง้อขอคืนดีเป็นพลังงานของคนที่เป็นบุตรคนที่ร่วมสร้างบุญสร้างกุศลเป็นคู่ The Empress The Emperor นะเป็นพลังงานการที่เราเคยสร้างร่วมสร้างร่วมทำกันมาเป็นคนที่อุปถัมภ์คอยค้ำจุนคอยเกื้อกูล ให้แก่คุณและเขานะครับเป็นพลังงานความผูกพันความเป็นครอบเป็นครัวการสร้างอนาคตที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไประหว่างคุณกับเขาอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะขอดูพลังงานของไพ่ สรุปและแนะนำให้กับคุณนะครับ ขอไพ่สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกร มีไพ่ของสามไม้เท้านะ คุณเป็นคนที่ชอบจัดระเบียบวางแบบแผนวางแนวคิดให้กับตัวเองอยู่อย่างเสมอนะมีไพ่พลังงานการก้าวเดินไปข้างหน้าในวันที่เขาไม่ได้แคร์เราหรือการที่เราไม่ได้แคร์คนคนหนึ่งแล้วในทุกสิ่งทุกอย่างวันเวลาจะก้าวเดินไปในวันเวลาที่เป็นของเรานะครับการ move on ของคุณความมุ่งมั่นการเดินทางครั้งใหม่ของคุณการเป็นผู้ให้และเป็นผู้ได้รับหรือมีคนที่เข้ามาคอยช่วยเหลือคอยอุปถัมภ์คอยค้ำจุนมีพลังงานของผู้ใหญ่ที่เข้ามาก็ได้นะผู้ใหญ่ที่คอยอุปถัมภ์ช่วยเหลือคุณก็ได้นะครับมีไพ่พลังงานของไพ่6ถ้วยคนเก่าๆที่ยังตัดกันไม่ขาดนะครับมีไพ่พลังงานของไพ่ Knight of Cup มีพลังงานของการที่ยังอยากที่จะกลับเข้ามาขอโอกาสการง้อขอคืนดีขอเริ่มต้นกับคุณอีกครั้งหนึ่ง นะ มีไพ่พลังงานของไพ่การลังเลในตัวคุณกลับเข้ามาคราวนี้คุณอยากที่จะได้รับความชัดเจนความเท่าเทียมความยุติธรรมถ้าไม่ได้ชัดเจนไม่ได้ยุติธรรมคุณก็พร้อมที่จะตัดเขาออกจากความรู้สึกแล้วก็ได้ทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะเป็นคนที่เลือกด้วยตัวของตัวเองเป็นไพ่พลังงานของความเข้มแข็งความเด็ดเดี่ยวความชัดเจนในแววตาที่เด็ดเดี่ยวในตัวของคุณนะครับเป็นไพ่พลังงานการที่เราอาจจะโอกาสต่างๆเนี่ยมีไว้ให้คนไขว่คว้าโอกาสมีไว้ให้คนเห็นคุณเห็นค่าในโอกาสที่ให้ไปหรือคนเก่าๆอาจที่จะมีเกณฑ์ที่จะกลับเข้ามาง้อกลัวคุณไม่ให้อภัยกับสิ่งที่เขาทำไว้กับคุณก็ได้นะครับของชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรหมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องกับช่องหมอโต๊ดด้วยนะครับก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุดินทุกๆท่านนะครับ